ถกสนานเป็นพระเอกไม่มีเงินสักบาท อาณาจักรทั้งห้า แบงค์ธิติ ยอมทิ้งฐานะลูกคุณหนูทำงาน สิบ ปี ผ่อนธนาคารแทนแม่เดือนละ หนึ่ง ล้านกว่าที่ชีวิตจะประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้ เชื่อว่าไม่ว่าจะพระเอกหรือนางเอกหลายต่อหลายคน ต้องเคยผ่านจุดที่เรียกว่าความลำบากมาก่อน เหมือนกับนักแสดงหนุ่มคนนี้ที่หลายคนมองว่าเขาคือมหาเศรษฐีร้อยล้านแห่งขอนแก่น ที่เกิดมาบนกองเงินกองทองแต่เกิด นอกจากจะเป็นดาราแล้ว แบงค์ธิติยังเป็นทายาทเจ้าของโรงแรมที่ขอนแก่น หลายคนเลยมองว่าพระเอกหนุ่มแบงค์ธิติมีชีวิตดีน่าอิจฉาเป็นคุณหนูแต่ล่าสุดเมื่อได้เห็นคลิปที่หนุ่มแบงค์เปิดใจในรายการวันบันเทิงทอล์กก็ต้องเปลี่ยนความคิดกันไปเลย เพราะแบงค์ธิติเผยว่าแม้ภายนอกคนมองอย่างนั้น แต่ความจริงอาจไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้ บ้านเรามีธุรกิจโรงแรม สี่ถึงห้า แห่ง แต่ข้างหลังบ้านมันอาจไม่ได้สวยงามเหมือนที่คนเห็นข้างนอกแบงค์เล่าว่าพ่อแม่ไม่ได้เป็นคนที่มีเงิน ชีวิตที่ผ่านมาของพวกท่านไม่เคยสบาย สู้มาตลอด จากที่ไม่มีอะไรเลย ตั้งใจจนสามารถมีธุรกิจอพาร์ตเมนต์และโรงแรมหลายแห่ง แบงค์บอกว่ายังจำช่วงเวลาที่ยากลำบากตอนเป็นเด็กที่ผ่านมาได้ จากเคยอยู่แฟลตมาสู่บ้านหลังเล็กๆ ห้องพักที่ต้องนอนพื้น จนมีอพาร์ตเมนต์ของตัวเอง แต่แม่ก็ยังทำหน้าที่แม่บ้าน พ่อเป็นรปภ เพราะไม่มีเงินจ้างคน เคยถึงจุดที่แทบไม่มีเงินจริงๆ พ่อแม่พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อดิ้นรนให้เรามีชีวิตที่ดี ทุกวันนี้แบงค์ต้องหาเงินจ่ายธนาคารประมาณเจ็ดหลักต่อเดือน คือเดือนละประมาณล้านกว่าบาท เพราะที่กู้มามันมีทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยที่ทำงานในวงการบันเทิงมา แปดถึงเก้า ปี ไม่เคยได้เก็บเงินของตัวเอง เพราะต้องเอาเงินทุกบาทไปช่วยเหลือครอบครัว เพราะรายจ่ายแต่ละเดือนมันเยอะมาก สำหรับแบงค์คำว่าลูกคุณหนูมันไม่ใช่เลย เงินที่หามาได้ส่วนใหญ่ก็เอามาใช้ให้ครอบครัว แต่ตนก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง เพราะมองว่าสิ่งที่พ่อแม่ทำมาทั้งหมดไม่ใช่เพื่อตัวเขาเลย ถ้าทุกอย่างมันหายไป มันไม่ได้เกิดอะไรกับตัวเขา เพราะเขาทำมาเพื่อลูก แบงค์รู้สึกว่าสุดท้ายทรัพย์สินทั้งหมดก็จะตกเป็นของตนและน้อง เพราะแม่ทำไว้ให้แล้ว เขาเคยบอกว่าอยากทำบางสิ่งบางอย่าง ทิ้งไว้ให้ลูก เลยรู้สึกว่าถูกแล้วที่เราจะช่วยเขา เพราะมันเป็นหน้าที่ของเรา เขาเลี้ยงดูเรามาจนโตมาขนาดนี้ และ support เราเสมอ ไม่เคยห้ามไม่ให้เราทำอะไรที่อยากทำเลย คิดว่านี่แหละคือการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ เรียกว่าเป็นอีกมุมของชีวิตพระเอกดังคนนี้ที่ไม่ค่อยมีใครได้รู้เลยจริงๆค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าทั้งเก่งแถมยังกตัญญูมากๆ ไม่แปลกใจว่าทำไมเขาถึงถูกเรียกว่าลูกคุณหนู เพราะการเลี้ยงดูของครอบครัวนี้ทำให้เขารวยที่ใจไม่ใช่ที่เงินจริงๆค่ะ